สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการ CPR นะคะ CPR หมายถึง การช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ ภาษาอังกฤษเต็มๆก็คือ Cardiopulmonary Resuscitation นะคะก็เขาเรียกว่าการกู้ชีพนะคะหรือการกู้ชีวิต เนื่องจากว่ามันมี การทำงานของระบบไหลเวียนมันหยุดไปกระทันหันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะมาช่วยฟื้นให้หัวใจกลับมาเต้นได้ตามปกตินะคะเพื่อไม่ให้เกิดความพิการทางสมอง ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มาดูตั้งแต่เรื่องของภาวะหมดสตินะคะภาวะหมดสติ unconscious นะคะหมายถึงภาวะที่บุคคลเนี่ยหมดความรู้สึกต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะเป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้หรือว่าตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมใดๆ มากระตุ้นได้นะคะ แล้วก็ระดับของการรู้สติเนี่ยเป็นการตอบสนองของผู้ป่วยนะคะที่มีต่อสิ่งกระตุ้นภายนอกมันมีอยู่ด้วยกัน 4 ระดับ อันแรกก็คือผู้ป่วยหมดสติคล้ายๆกับหลับหรือหลับใน อันที่ 2 ก็คืองุนงงนะคะมีอาการมีความคิดนะคะการอ่านที่สับสนตอบคำถามช้าแล้วก็หลงลืม อันที่ 3 ก็คือง่วง เป็นการหลับลึกไม่สามารถที่จะปลุกให้ตื่นได้ แต่จะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นที่แรงๆได้ เช่นจะเห็นว่าพอ มีคนไข้ที่หมดสติไปที่โรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเอามือกดที่หน้าอกนะคะ ลักษณะนี้นะคะ บางคนถ้ายังรู้สึกตัวดีอยู่เขาก็จะเจ็บนะคะ บางคนไม่รู้สึกตัวก็ทำให้ประเมินได้ในเบื้องต้นนะคะว่าลึกไปแล้วนะคะหลับลึกไป ต่อไปก็จะเป็นอันที่ 4 คือการหมดสติอย่างลึกนี่คือไม่มีปฏิกิริยาที่ตอบสนองเลย กดหน้าอกไปขนาดไหนก็ไม่ตอบสนองไม่โต้ตอบใดๆนะคะ ทีนี้ลักษณะของอาการไม่รู้สตินะคะ จะเป็นภาวะที่ร้ายแรงถ้าหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที มักจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ก็จะมีอยู่ 2 ระดับ อันแรกก็คือหมดความรู้สึกบางส่วนนะคะ แล้วก็มีอาการซึมมึนงง หากปลุกหรือว่าเขย่าตัวอาจจะตื่น แต่มีอาการงัวเงียนะคะ หลับใหม่ได้อีก แล้วก็อาจจะพูดได้บ้าง แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ อาการทางร่างกายก็จะสังเกตได้ว่าเปิดเปลือกตาแล้วใช้ไฟฉายส่องไปแล้วรูม่านตาจะเล็กลงนะคะ ในลักษณะที่ 2 ระดับที่ 2 ก็คือหมดความรู้สึกอย่างสมบูรณ์เป็นลักษณะหมดความรู้สึกทุกอย่างเลยเขย่าก็จะไม่รู้สึกตัวม่านตาก็มักจะไม่มีปฏิกิริยาต่อแสงนะคะ ชนิดของการหมดสตินะคะ อันแรกก็คือหมดสติแล้วก็ยังหายใจอยู่นะคะ พวกนี้ก็จะอาจจะมีอาการชักร่วมด้วยเช่นลมบ้าหมู ภาวะเลือดเป็นพิษนะคะโรคประสาทนะคะ เช่นฮิสทีเรีย พวกที่ไม่มีอาการชักเช่นลมแดด เมาสุราช็อก เส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ยาพิษบางอย่างนะคะ พิษเนื่องจากโรคเบาหวาน อันที่ 2 คือหมดสติแล้วก็หยุดหายใจหรือหายใจลำบาก เช่นมีการอุดตันของระบบทางเดินหายใจนะคะ ทีนี้การตรวจร่างกายผู้ป่วยที่หมดสติเวลาตรวจเนี่ยก็จะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 4 ก็คือมองดูสัมผัสฟังแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ เมื่อทำการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้จัดท่าผู้ป่วยอยู่ในท่าฟื้นคืนสตินะคะ แล้วก็จะช่วยป้องกันลิ้นตกไปอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ ช่วยให้น้ำลายหรือเสมหะเนี่ยไหลออกมาจากปาก แล้วก็ทำให้ปลอดภัยจากการสำลักนะคะ ตรวจร่างกายผู้หมดสตินะคะ คนที่ช่วยเหลือก็นั่งคุกเข่าข้างๆผู้ป่วยนะคะ เชยคางนะคะ เชยคาง เพื่อดึงขากรรไกรขึ้นนะคะ เป็นการเปิดทางเดินหายใจผู้ป่วย แล้วก็เหยียดขาผู้ป่วยให้ตรง จับแขนด้านใกล้ตัวงอ แล้วก็หงายมือนะคะ จับแขนด้านไกลตัวนะคะ ข้ามหน้าอกมาวางไว้ที่แก้มอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้แขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยจับขาไว้แล้วก็พลิกผู้ป่วยให้เข่างอนะคะ ข้ามตัวมาด้านที่ผู้ปฏิบัติอยู่ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าตะแคง จับศีรษะแหงนเล็กน้อยเพื่อเปิดทางเดินหายใจให้โล่งนะคะ แล้วก็ปรับมือให้อยู่ใต้แก้ม แล้วก็จัดขาให้งอเล็กน้อยนะคะ กรณีหมดสติไม่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่หายใจนะคะ ก็จะช่วยฟื้นคืนชีพด้วย CPR การปฏิบัติการเรื่องของการฟื้นคืนชีพก็คือทบทวนกันอีกครั้ง เป็นการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจหรือหัวใจหยุดเต้นให้มีการหายใจแล้วก็มีการไหลเวียนกลับคืนมาสู่สภาพปกตินะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันเนื้อเยื่อได้รับอันตรายจากการขาดออกซิเจนนะคะ อย่างถาวรหรือว่าเสียชีวิตได้ ซึ่งสามารถที่จะทำได้โดยการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ ขั้นพื้นฐาน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Basic Life Support นะคะ เมื่อผู้ป่วยหยุดหายใจแล้วก็หัวใจหยุดเต้นก็ควรที่จะรีบ CPR ทันทีภายใน 4 นาทีแรกนะคะ หลังจากหยุดหายใจขั้นตอนแรกก็คือประเมินก่อนนะคะ ประเมินภาวะหมดสติก่อนโดยเรียกเขาดังๆเขย่าที่ไหล่ก็ได้นะคะ เบาๆระมัดระวังนะคะ หากผู้ป่วยอาจจะมีการบาดเจ็บที่คอนะคะ คุ้นๆนะคะเคาะเรียกตบที่ไหล่เบาๆ อันที่2ก็คือตะโกนเรียกคนอื่นมาช่วยค่ะ ถ้าเรียกผู้ป่วยไม่ตอบสนองให้โทรแจ้ง 1669 นะคะ แล้วก็เตรียมทำ CPR ถ้าอยู่ในที่สาธารณะนะคะ ให้มองหาเครื่อง AED เพื่อที่จะนำมาใช้ บางคนไม่รู้จักเครื่อง AED เดี๋ยวมาให้ดูนะคะเครื่อง AED นี่ค่ะเครื่อง AED หน้าตาของเครื่อง AED ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เปิดออกมา อันนี้ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะอธิบายนะคะ อธิบาย ว่าเราควรจะทำอะไรฮะโอเคหรือเปล่านะคะ นี่เดี๋ยวภาพนี้ แล้วก็เรียกนะคะ โทรเรียกมีภาพโทรศัพท์แล้วก็กดนะคะ ก็ไม่ยากเลย นี่คือแผ่นอิเล็กโทรดนะคะ ตัวนี้เขาจะบอกวิธีแปะเลยแปะลักษณะนี้นะคะ แกะออกมานะคะ แล้วก็แปะ อันนี้คือปุ่มนะคะ ลักษณะของปุ่มเปิดนะคะ เราก็จะกดที่ปุ่มเปิดนี่เปิดปุ่มนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะบรรยาย
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วย ขอความช่วยเหลือ
ตรวจความตอบ
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
เห็นไหมคะเขาจะมีขั้นตอนบอกเลยนะคะ ลักษณะของการติดแผ่นอิเล็กโทรด ทีนี้เรายังไม่ได้แกะแผ่นอิเล็กโทรดนะคะ ถ้าเราแกะเราก็ติดแผ่นอิเล็กโทรด
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
แล้วเราก็กดปุ่มนี้ไปนะคะ ทีนี้ เอาแค่นี้ก่อน โอเค อันนี้ให้เห็นแค่เป็นลักษณะของเครื่อง AED เนาะ ต่อไปนะคะรีบประเมินการหายใจของผู้ป่วยทันทีนะคะใช้วิธีก้มหน้านะคะลงไปใกล้หน้าของผู้ป่วยโดยหน้าเราเนี่ยหันไปทางหน้าอกนะคะแล้วก็สังเกตว่าผู้ป่วยมีการหายใจหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีการหายใจก็จัดท่านะคะให้นอนราบอยู่บนพื้นแข็งนะคะ ดูก่อนว่ารอบๆบริเวณเนี่ยมันปลอดภัยสำหรับเราและ ผู้ป่วยไหมนะคะแล้วเราก็ ในระหว่างที่ทำการจัดท่าให้ประคองแล้วก็ระวังกระดูกคอของผู้ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็เริ่ม CPR การ CPR ก็คือการปั๊มหัวใจนะคะ ปั๊ม 30 ครั้งบีบแอมบู 2 ครั้งนะคะทันทีในขณะที่มีเครื่อง AED นะคะยังมาไม่ถึงปั๊มหัวใจอย่างเดียวไม่ต้องเป่าปากนะคะ ความเร็วก็อย่างน้อยประมาณ 10 ครั้งต่อนาทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนมีอุปกรณ์นะคะวันนี้ที่นี่มีอุปกรณ์เครื่องมือ ที่นี่ก็จะมี Ambu bag นะคะนี่ก็คือลักษณะของการใช้ Ambu 2 ครั้ง นี้ mouth gag นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใส่เข้าไปที่ปากคนไข้นะคะเพื่อไม่ให้ลิ้นมันมีการกดทับนะคะเวลาอาเจียนเขาก็จะได้อาเจียนออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือ Ambu bag นะคะ แล้วก็มีหน้ากาก นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ประกอบ ถ้ามีออกซิเจนนะคะ เราก็ เชื่อมต่อออกซิเจนเข้าไปนะคะ นี่ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็จะเหมือนช่วยเป่าปากนะคะเราก็เอาครอบไปที่หน้า คนไข้นะคะเรา 2 ครั้งนะคะปั๊มหัวใจ 30 ครั้งบีบ 2 ครั้ง แต่ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ไม่เป็นไรนะคะก็ปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆเลยนะคะปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ100 ครั้งต่อนาที แล้วเราก็นับ1และ2และ3และ4และ5นะคะไปเรื่อยๆไม่ไหวก็เปลี่ยนนะคะประมาณ 2-3 นาทีเราเริ่มเหนื่อยแล้วให้เพื่อนมาเปลี่ยนนะคะ ลืมบอกเรื่องของการกดนะคะการกดเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นกลางหน้าอกนะคะแล้วก็เต้านมนะคะลากมาตำแหน่งที่เราจะกดก็คือตำแหน่งที่กึ่งกลางนะคะก็จะประมาณ ลิ้นปี่นะคะหรือใช้จากลิ้นปี่ขึ้นมา2 นิ้วเนาะแล้วก็กด ทีนี้ขั้นตอนในการทำ CPR คนเดียวอะ ถ้าเหนื่อยนะคะก็ไม่ควรจะหยุดพักเกิน10 วินาทีนะคะการทำ CPR 2 คนเนี่ยก็คือนวดหัวใจ30 ครั้งสลับกับผายปอดซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเขาไม่เน้นเรื่องผายปอดแล้วเขาเน้นให้ปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่ารถ ambulance จะมานะคะ พอครบ5 รอบแล้วก็ให้สลับหน้าที่กันในช่วงเวลาที่สลับหน้าที่กันก็ไม่ควรใช้เวลาเกิน5 วินาทีนะคะถ้ามีเครื่อง AED ก็ติดเครื่อง AED ค่ะแล้วเราก็ปั๊มไปเรื่อยๆมันจะมีช่วงที่ AED เขาทำงานเขาก็จะช็อตไฟฟ้านะคะเพื่อไปกระตุ้นหัวใจใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องไปแตะต้องตัวคนไข้ เมื่อกี้พูดไปแล้วเครื่อง AED เมื่อกี้ที่เราเห็นหน้าตาเนาะ ภาษาอังกฤษตัวเต็มเขา AED ก็คือ Automate External Defibrillation เอ้ย Defibrillator นะคะ เป็นเครื่องกระตุกหัวใจนะคะ ไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพาชนิดหนึ่งนะคะ สามารถที่จะวินิจฉัยภาวะหัวใจเต้นผิดปกติที่เป็นอันตรายถึงชีวิต แล้วก็สามารถที่จะให้การรักษาด้วยการช็อคไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจได้โดยใช้กระแสไฟฟ้านะคะ ในรูปแบบการเต้นหัวใจที่ผิดปกติหยุดรูปแบบการเต้นหัวใจที่ผิดปกติ เพื่อเปิดโอกาสให้หัวใจกลับมาเต้นใหม่ในจังหวะที่ถูกต้องนะคะ นี่คือเครื่อง AED นะคะ เครื่อง AED มีข้อบ่งใช้เครื่อง AED ก็คือห้ามใช้เครื่อง AED กับผู้ป่วยที่หมดสติแล้วมีลมหายใจ มีการเต้นของชีพจรนะคะ มีสัญญาณอื่นใดที่แสดงว่ายังมีการไหลเวียนเลือดอยู่เขาไม่ให้ใช้นะคะ ใช้เครื่อง AED ในผู้ป่วยที่คาดว่าการทำงานของหัวใจมีความบกพร่องจนเป็นเหตุให้เกิดการไหลเวียนเลือดน้อยลงอย่างมาก ซึ่งสามารถที่จะสังเกตได้จากอาการหมดสติแล้วก็ไม่หายใจนะคะ และชีพจรหยุดเต้นหรือว่าไม่มีสัญญาณอื่นใดที่แสดงว่ามีการไหลเวียนเลือด ทีนี้ขั้นตอนในการใช้เครื่อง AED ก็คือ อันที่1เลยตั้งสตินะคะ พยายามที่จะไม่ตื่นเต้นตกใจ อันที่2ก็เปิดฝาครอบออก อันที่3จับผู้ป่วยตะแคงขึ้นนะคะ แล้วก็นำฝาครอบนะคะ หนุนใต้ไหล่ผู้ป่วยนะคะ อันที่3ก็คือกดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ อันที่4ก็คือกดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ อันที่5ก็คือเปิดถุงบรรจุอุปกรณ์อิเล็กโทรดนะคะ อันที่6ก็คือใช้กรรไกรตัดเสื้อผู้ป่วยออก อันที่7นะคะ ก็ ติดอิเล็กโทรดแผ่นนำไฟฟ้านะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องโดยวางแผ่นแรกนะคะ บนอกข้างขวา แผ่นที่2ก็ใต้ราวนมข้างซ้ายให้แนบสนิทกับหน้าอกผู้ป่วยนะคะ จะมีภาพอยู่ในเครื่อง AED นะคะ ทุกเครื่องเลย เมื่อติดแผ่นนำไฟฟ้าเสร็จแล้วก็บอกทุกคนไม่ให้สัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ ระหว่างที่เครื่องทำการวิเคราะห์การทำงานของหัวใจผู้ป่วยอยู่ อันที่9ฟังคำแนะนำจากเครื่องนะคะ เครื่องเขาจะแนะนำนะคะ การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะคะ ปั๊มหัวใจ 30 ครั้ง แล้วก็ทำซ้ำนะคะ ถ้ามี Ambu bag นะคะ ก็ให้ใช้ Ambu bag ช่วยนะคะ ช่วยเรื่องของการเป่าปาก จนกว่าผู้ป่วยจะหายใจได้เองนะคะ หากเครื่องแนะนำว่าทำการกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าบอกทุกคนเลยว่าไม่ให้สัมผัสตัวผู้ป่วยนะคะ กดปุ่มเพื่อปล่อยไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจ รอฟังทำตามคำแนะนำของเครื่องจนกว่าผู้ป่วยจะหายใจได้เองนะคะ ถ้าผู้ป่วยเริ่มหายใจได้เองแล้วก็ให้จัดท่าผู้ป่วยให้ทางเดินหายใจโล่งนะคะ โดยกดหน้าผากนะคะ เสยคางจะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเคไหมคะ นี่เองขั้นตอนง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวในช่วงปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ